ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครสวรรค์ร่วมจัดเตรียมสถานที่บริเวณห้องอาคารอเนกประสงค์สัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการบึงบรเพ็ดเพื่อใช้เป็นสถานที่รับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตในจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีการจัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้ป้ายรับสมัครและเอกสารที่เกี่ยวข้องภายในห้องประชุมให้พร้อมสำหรับการรับสมัคร นายสมบูรณ์โพกระจ่างผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่าขณะนี้จังหวัดนครสวรรค์มีความพร้อมในการเปิดรับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตโดยได้เตรียมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ต่างๆไว้เรียบร้อย ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์มีเขตเลือกตั้งแบบแบ่งเขตจำนวนหกเขตเท่ากับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา สำหรับการรับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตกำหนดเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที